รุ่นที่สองนะคะ กำลังโคมแล้ว แล้วก็ได้เอาไข่แล้วนะคะ ทอดกินไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ คอกนี่มันหลายโพด บ่มีหญ้าสิเลี้ยงแล้ว <laughs> นะคะ กำลังโคมกันแล้ว แต่บ่ทันได้เอาถาดใส่ไว้ให้นะคะ อีกจักแป๊บ สักพักหนึ่งอยู่ดอก นี่ก็คอกหนึ่งนะคะ รุ่นเดียวกันนะคะ รุ่นที่สอง กำลังโคมคือกัน นี่ก็หญ้านะคะ หญ้าหวานบ่ ปลูกไว้เพื่อตั๊กแตนนะคะ หญ้าหยังบุ ปลูกไว้ให้ตั๊กแตนโดยเฉพาะนะคะ นี่หย่อมหนึ่ง กลางห้องน้ำก็ปลูกไว้อีกหย่อมหนึ่ง